สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาพบกับช่อง n e t t ch TV กันแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมอันนี้อีกแล้วนะทุกคน อันนี้ผมทำเป็นคลิปที่3แล้วนะทุกคน อันนี้ผมก็ยังติดด่านนี้อยู่นะทุกคน อันนี้ผมก็ไป ดูมายังไงก็ไม่รู้ แต่ผมน่าจะแบบนี้มั้ง ใช่ปะ ไม่รู้อ่ะ นี่ ใช่ปะ ยังไง เดี๋ยว ยังไง นี้ แล้วก็อย่างนี้หรือเปล่า ใช่ปะ นี้หรือเปล่า อันนี้มันทำยังไงเนี่ยทุกคน เฮ้ยทุกคน ผมว่าไม่ได้แล้วว่ะ อ๋อ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเหรอ ลืมดูไปเลยทุกคน อันนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะ เดี๋ยวนะ แบบนี้หรือเปล่า แบบนี้หรือเปล่าทุกคน ใช่ปะ เนี่ยแบบนี้เหรอทุกคน ที่กว้างไม่เท่ากัน กว้างไม่เท่ากัน ยังไงวะ กว้าง เฮ้ยทุกคนผมว่าไม่ได้แล้ววะ ผมขอใช้นะทุกคน นะ โอเคงั้นผมใช้นะทุกคน อ๋อ ฮะ อะไรวะเนี่ย ลืมปิดเน็ตแล้วทุกคน โอ้โห แล้วอันนี้เดี๋ยว สร้างสมการ ให้เท่ากัน เท่ากันยังไง นี่ไง ตอนนี้ว่าไงนะทุกคน เดี๋ยวนะทุกคน อันนี้มันอะไรนะ โค่นล้มโบลิ่งทั้งหมด ยังไงวะขยายปะ นี่ไง เฮ้ย ง่ายๆ สไตร์ เออ แล้วโฆษณาอีกแล้ว มันก็จะมาแบบนี้ทุกคน ตลอดเลยทุกคน อันนี้อะไรเนี่ย กดผีเสื้อ อะ กดผีเสื้อบนหัวข้อ อะไร ก็หัวข้อไง อันนี้คือแบบง่าย ง่ายแบบสุดๆเลยนะทุกคน ก็หัวข้อไง เออ ใช่ปะ อันนี้ อยากดื่มน้ำผลไม้ ที่อยู่ก้นแก้ว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย จะง่ายเกินไปหรือเปล่าทุกคน ใช่ปะ อันนี้ ว้าว น้ำผลไม้ อ๋อ เออ ก็อร่อยจริงนะ ผมก็ชอบกินอันนั้น อันนี้ นี่ไง ง่ายจังเลยเนาะ หมดยังเนี่ย เออ ง่ายจังเลย เดี๋ยว อันนี้ผมรู้ทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ผมว่าเก้าแน่เลยทุกคน ใช่ปะ ใช่เก้าทุกคน เออ กางเกงเก่าซะจริงๆ <laughs> เก่าแต่ก็ใส่ได้ แตงโมหนึ่งลูกตัดไป 10 ครั้ง จะแบ่งออกมาสูงสุดกี่ชิ้น หนึ่งชิ้น อ่ะ หนึ่งชิ้น ใช่ปะ ใช่หนึ่งปะ แตงโมหนึ่งลูกตัดไป 10 ครั้ง อันนี้ผมไม่ได้จริงๆว่ะทุกคน หูย 1,024 ชิ้น โอเค 1,024 ชิ้นนะทุกคน 1,024 ชิ้น โอเค เฮ้ย อันนี้ผมทำเองนี่ อันนี้ผมไม่ได้ใช้อะไรทุกคน จับหนู อันนี้อะไรทุกคน หนู หนูเหรอ ไม่ใช่ อันนี้อะไรวะ อะไรก็ผิดไปหมดเลย นี่เหรอ ขยะเหรอ ยังไงวะ จับหนู น่าจะจับยังไงเนี่ย อันนี้เราจะจับหนูยังไงเนี่ยทุกคน ยังไงวะ โอ้ยน้อยยากจังวะ โอ้ย อันนี้ทำยังไงทุกคน เดี๋ยว ข้ามได้ปะ โอ้ ฟรี อ้าว ดูโฆษณา ก็นึกว่าฟรีจริงๆ เอ้ย ไม่เห็นฟรีเลย อ้าว ว้าย เอ้ย เดี๋ยว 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 ทุกคน เดี๋ยวนะ ผมลองอุดทั้งสองข้างดู ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ใช่ปะ ทำไมหนูจะออกมา นี่เปล่า ปึ๊บ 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 ยังไงอะทุกคน เอาอาหารไปไว้ เอานี้ ไม่ใช่ ยาวะ เอ้ย เอ้ย ออกมาเร็ว เออ หนูชั่ว หนู อย่าว่าหนูดิ โอ้โห หนูชั่วเรื่องจริง เอ้ย ไม่ใช่ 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 เมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรทุกคน <laughs> อันนี้ ผ่านด่านนี้ยังไงนะ อันนี้คือให้ทำอะไร กรอกเลขที่ต่ำที่สุด ต่ำที่สุด ก็ต่ำที่สุดเออนี้หรือเปล่า เดี๋ยวต่ำที่สุดคือยังไงวะ งั้นผมขอทำมั่วนะทุกคน ต่ำที่สุดยังไงทุกคน อันนี้เหรอ 9 8 7 6 5 5 6 8 9 ต่ำที่สุด กดอะไรได้ปะ ฮะ เฮ้ย ไม่ทำอะไร ก็ไม่ได้ยาก จริงๆก็ยากนั่นแหละ อ๋อ เดี๋ยวทุกคน อ๋อ ขยายปะ ว่าแล้วทุกคน ง่ายๆ ไม่งั้นมันก็ไม่ได้หรอกทุกคนได้ 20 อันอะ แม่กลับบ้านแล้ว รีบซ่อนเกมเร็ว เดี๋ยว อ๋อ ปิดหูปิดตา เออ ใช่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  เคลื่อนย้ายวงกลม 3 อัน หนึ่ง ยังไงวะ เดี๋ยวผมขอใช้สูตรโกงนะทุกคน เดี๋ยววะ สูตรโกงของผม เคลื่อนย้ายวงกลม 3 อัน อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว ยังไงวะ ให้สามเหลี่ยมกลับด้าน นี้เหรอ ใช่ปะ สามอัน เดี๋ยวทุกคน ไงวะทุกคน เฮ้ย ยากจัด ผมทำไม่ได้เลยทุกคน โอ้โห โคตรยากเลยทุกคน ยังไงวะ สามอัน เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยววะ เดี๋ยวทุกคน ยากว่ะทุกคน อันนี้ผมทำไม่ได้เหรอ ต้องทำยังไงวะทุกคน อันนี้ถ้าผมผ่านด่านนี้นะ โอ้โห มันคงจะดีมากเลยทุกคน แต่อันนี้ผมไม่ผ่านทำยังไงดีทุกคน โคตรยากเลยทุกคน อันนี้ต้องทำไงวะ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมจับทางได้แล้วทุกคน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เออ ก็นึกว่าจะยาก เออ ง่าย กดตามลำดับ เดี๋ยวทุกคน 33 ก็ 33 อ๋อ รู้แล้วทุกคน 2 0 ปะ ยังไงวะ 168 1 6 8 2 20 7 ว้าว ฉลาดนะครับ เออ ง่าย ต้องกินเค้กยังไง ไม่ได้วะทุกคน วี วี เออ ง่ายเกิน โอ้โห ด่านไทยๆนี่ก็ยากเหมือนกัน ตอนโจโจ้อายุ 6 ขวบ อายุของลูลูสองเท่าของโจโจ้ ตอนนี้โจโจ้อายุ 10 ขวบ ลูลูก็เท่ากับ 24 มั้ง ไม่รู้สิ 17 ปะ เอ๊ะ 20 30 ปะ 30 อะ 30 ยังไงวะทุกคน เออ เออ ตอบไปได้ ลูลูอะ อ๋อ แป๊บหนึ่งนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ตอนโจโจ้อายุ 6 ขวบ ทุกคน ผมรู้ละ 20 40 40 ปะ เพราะว่า 16 ว่ะทุกคน แน่เลย เออ เพราะมันไม่ได้บอกว่าสองเท่าใช่ปะ เออ เนี่ย ง่ายๆ ง่ายๆ เอง เขาไม่มีอะไรง่ายก็ ก็เขาก็ไม่ได้บอกว่าถังอะไรนี่หว่า ชนะอีกรอบ อะไร ง่ายเกิน ไม่ได้โกงจริงๆ นะ จริงๆ นะ เนาะทุกคนเนาะ ผมไม่ได้โกงใช่ไหม ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้ว อะไรนายฉันทำไร อะไร อ๋อ ปิดก่อน ใช่ปะ เย้ทุกคน โอเค แล้วทำไมถึงเวลาอาหารกลางวันแล้ว ต้มมาม่าสิ ต้องปิดไว้ใช่ไหมทุกคน ปิดไว้เพื่อ นั่นไง ต้องว่าแล้ว ต้องปิดฝาก่อน เออ ก็จริงปะ โอเคทุกคน จบคลิปไว้แค่นี้แหละ ผมเจออันนี้นี่ โอ้โห ผมนี่ตอบไม่ได้แล้วทุกคน บ๊ายบาย พรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันเด้อ บุยบุย อีก ไปแล้ว ฮิฮิ